One Day Story สวัสดีค่ะ ต่างชาติร่ายยาว ยิ้มสยาม มีอะไรซ่อนไว้มากกว่าที่ทุกคนคิด ไม่น่าเชื่อว่า เรื่องยิ้มที่เราคนไทยยิ้มกันจนชินมาตั้งแต่เกิด จนได้รับการขนานนามว่า ดินแดนแห่งรอยยิ้ม จะกลายเป็นเรื่องที่พาให้ชาวต่างชาติสงสัยกันจนตาแตก ถึงกับต้องไปตั้งคำถามถามกันในเว็บบอร์ดเลยว่า ทำไมมีแต่คนบอกว่า คนไทยยิ้มในสถานการณ์ที่แตกต่างไปจากเราชาวตะวันตก เพราะฉันได้ยินมาตลอดเลยว่า เราชาวต่างชาติมักจะไม่เข้าใจว่าทำไมคนไทยถึงยิ้ม ซึ่งตัวฉันเองก็ไม่เคยเห็นคนไทยยิ้มเพื่อเหตุผลอื่นเลยนะ นอกจากยิ้มจริงๆ ใครรู้ช่วยทำให้ฉันหายสงสัยหน่อยจะได้ไหม แน่นอนว่า หัวข้อนี้มีผู้สันทัดกรณีเข้ามาร่วมกันตอบคำถามมากมายหลายคน แต่มีอยู่คนหนึ่งได้มาตอบเอาไว้ค่อนข้างน่าสนใจเลยว่า เรื่องของยิ้มสยามเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมาก เพราะมันเป็นเรื่องที่ทำให้ผมสับสนเป็นอย่างมากในตอนที่ผมย้ายไปอยู่ที่เมืองไทยเป็นครั้งแรก และเจ้ารอยยิ้มสยามนี่แหละ ผมได้จัดให้มันเป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้พวกเราชาวต่างชาติต้องงงงวยอย่างคาดไม่ถึง และผมก็ได้ไปเจอกับบทความหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากๆสำหรับใครก็ตามที่กำลังจะไปเมืองไทย และมันก็อาจจะช่วยให้คุณเข้าใจเกี่ยวกับรอยยิ้มของคนไทยได้มากขึ้นอีกด้วย เมืองไทยได้ชื่อว่า ดินแดนแห่งรอยยิ้ม และอันที่จริงแล้ว ภาพของรอยยิ้มนี้ก็มักจะเป็นหนึ่งในภาพแรกๆ ที่พวกเราชาวต่างชาตินึกถึงเมื่อพูดถึงเมืองไทย และในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ก็ได้มีการนำคำว่าดินแดนแห่งรอยยิ้มนี้มาใช้อย่างภาคภูมิใจในเมืองไทยอีกด้วย คำถามก็คือ ชาวต่างชาติอย่างเราๆเข้าใจเรื่องรอยยิ้มของคนไทยมากน้อยแค่ไหน และคำตอบก็คือ พวกเราแทบจะไม่เข้าใจอะไรเลยเกี่ยวกับรอยยิ้มของพวกเขา คนไทยมีชื่อเสียงมากในเรื่องของการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข สนุกสนาน เรียบง่าย และรอยยิ้มก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของพวกเขา แต่ถ้าคุณคิดว่ารอยยิ้มของคนไทยเป็นเพียงการแสดงออกถึงความชอบต่ออะไรสักอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือตัวบุคคล ผมบอกได้เลยว่า คุณคิดผิดแล้ว เหตุผลก็คือ รอยยิ้มของคนไทยนั้นมีความซับซ้อนมากกว่าที่คุณคิด แม้แต่ชาวต่างชาติหรือนักท่องเที่ยวที่มีประสบการณ์อยู่ในเมืองไทยมาอย่างยาวนาน ในบางครั้งพวกเขาก็ยังตีความหมายของรอยยิ้มของคนไทยผิดอยู่เลย แล้วมันเป็นเพราะอะไร ทำไมมันถึงได้ยุ่งยากซับซ้อนขนาดนั้น คำตอบก็คือ คนไทยยิ้มง่าย ยิ้มบ่อย แม้แต่ในสถานการณ์ที่ไม่น่าจะยิ้ม พวกเขาก็ยังฉีกยิ้มออกมาได้ วัฒนธรรมของพวกเขาเป็นแบบนั้นจริงๆ ยกตัวอย่างเช่น แทนที่พวกเขาจะแสดงอารมณ์โกรธหรือวิตกกังวล แต่พวกเขากลับเลือกที่จะยิ้มออกมาแทน และก็ทำตัวเหมือนกับว่าทุกอย่างยังคงปกติดี อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราสามารถให้อภัยกันได้ เพราะถ้าหากคุณไม่ได้ศึกษารูปแบบของการยิ้มของคนไทยให้ถ่องแท้ มันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะเข้าใจว่า ตอนนั้นคนไทยกำลังยิ้มด้วยความรู้สึกไหนกันแน่ และจากข้อมูลที่มีการศึกษากันนั้นก็พบว่า รอยยิ้มของคนไทยมีมากถึง สิบสาม แบบ หนึ่ง ยิ้มทั้งน้ำตา สอง ยิ้มทักทาย สาม ยิ้มชื่นชม สี่ ฝืนยิ้ม ห้า ยิ้มมีเลสไน หก ยิ้มเยาะ เจ็ด ยิ้มแย่แย่ แปด ยิ้มเศร้าเศร้า เก้า ยิ้มแห้งแห้ง สิบ ยิ้มทัดทาน สิบเอ็ด ยิ้มเชื่อเชือน สิบสอง ยิ้มสู้ และ สิบสาม ยิ้มไม่ออก โดยเหตุการณ์ที่คลาสสิกสุดๆเกี่ยวกับรอยยิ้มของคนไทยก็คือ นักท่องเที่ยวผู้ชายมักจะพากันคิดว่า รอยยิ้มที่เขาได้รับจากผู้หญิงไทยนั้น หมายความว่าพวกเธอกำลังสนใจในตัวเขา หรือกำลังสนใจที่จะไปนอนกับเขา แต่เอาเข้าจริงๆแล้ว ความหมายที่ซ่อนอยู่ข้างหลังรอยยิ้มเหล่านั้นก็คือ ไอ้ฝรั่งมันกำลังมองฉันด้วยสายตาแปลกๆ แต่ฉันยังไม่อยากด่ามัน ฉันจึงขอยิ้มให้มันก่อน ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องพยายามเรียนรู้จากรอยยิ้มของคนไทยก็คือ ตีความให้ได้ว่า ตอนนั้น เวลานั้น พวกเขากำลังยิ้มด้วยความรู้สึกอะไร ซึ่งมันจะช่วยให้คุณเข้าใจวัฒนธรรมไทยได้มากขึ้น และอ่านสถานการณ์ตรงหน้าได้ถูกต้องมากขึ้นอีกด้วย สำหรับผม ผมคิดว่า รอยยิ้มของคนไทยนั้นวิเศษมาก เพราะมันแทนอารมณ์ได้หลากหลายอย่างไม่น่าเชื่อ และเป็นหนึ่งในรูปแบบของการสื่อสารที่ช่วยลดการเผชิญหน้าให้กับคุณได้อีกด้วย แอดอ่านมาถึงตรงนี้ แอดเองก็รู้สึกอึ้งเหมือนกันนะว่า ยิ้มที่เรายิ้มกันอยู่ทุกวันนี้ ชาวต่างชาติเขาเอาไปศึกษากันเป็นตุเป็นตะขนาดนี้เลยเหรอ มันช่างเป็นเรื่องที่น่าทึ่งจริงๆ ทั้งนี้มีการรายงานกันว่า ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ดูเหมือนว่ารอยยิ้มของคนไทยจะค่อยๆจางหายไปแบบไม่รู้ตัว ซึ่งก็อาจจะมีสาเหตุมาจากหลายๆเหตุผล ทั้งปัญหาเศรษฐกิจ และโรคระบาดในช่วงที่ผ่านมาด้วย จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบเรื่องเล่าแบบนี้ กลับมารับฟังใหม่ได้ในเรื่องต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ